สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นหน้าไม้บัคเหมือนเดิมนะครับ วิ่งไวสนุกดีนะครับ ก็เล่นให้คุ้มนะครับ มาวิ่งให้สนุกเลยดีกว่า ไม่กระตุกชิบหายเลย อุ้ย โอ้โห เบียดทำไมเนี่ย
เอ้ยไอเอ็มนี่หว่า
อ้าวไอ้เหี้ย
หลบดิวะ
อ้าวเลยกู
ใครเป็นไอสัตว์
ชิบหายเพียบเลย สำหรับหน้าไม้นี้สามารถได้เติมได้จากโปรโมชั่นหน้าเว็บนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทในช่วงนี้นะครับ มาวิ่งมันๆแบบนี้ <laughs> วิ่งวิ่งวิ่งอยู่ไหนละ ชวบชวบ เงยมองสักนิด เอาหายไปไหนหมดวะ เออดีเหมือนกัน เออตรงนี้โดดง่ายๆครับ ชิวๆนะ สบายสบาย สงสัยว่ามันโดดขึ้นตรงนู้นยังไงวะ ไม่ได้นี่หว่า ผมเห็นคนโดดได้ครับ สงสัยโปร อ่า โดดกลับมาได้ด้วย โอ้ ตายตาย โดดข้ามตรงนี้ได้ไหมอึ๊บ อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวไม่ไม่ไม่ ลืมโดด ลืมโดด หมายวิ่ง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  โอ้โห ไม่ถึง ผมว่าถึงแหละ ผมโดดไม่แม่นเอง ล่ามัมมี่ดีกว่า พวกเรามาช่วยแล้ว พวกเรามาช่วยแล้ว โอ้ลดทีละสามร้อย มามา สองตัววิ่งเข้ามาเลย
มิกกี้เขาไปแอบอยู่ไหนวะ
ยิงกลางอากาศแม่งเลย โห แม่งไม่ไม่ตามเราอะ น้อยใจเนี่ย ไม่มีคนเล่นด้วย อุ้ย ไม่ได้โดดอีกอะ สเปคบาร์เป็นไรเนี่ย โดดไม่ไป <laughs> ต้องเคาะแรงๆครับ เก่าแล้ว <laughs> ตามตามล่ามัมมี่ครับ เฮ้ย ไอ้ชิบหาย
เอามิกกี้เอาใช่แอดกวางว่าอะไรคนเนี้ย
อยู่นี่อยู่นี่เห็นปะ
อย่างที่เกิดใช่ต้องรีบตบนะฮะ
อะไร อะไร พูดอะไร พูดอะไรของนาย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เพิ่ม speed เหรอ อะไรของนาย ไปไหน เราตามนายทัน อุ้ย เอ้ย <laughs> อะไรงา กัดพิษไปแดก เฮ้ย ติด <laughs> ยังก็สู้เราไม่ได้หรอก วู้ ติดอีกแล้ว
อ้าวเพื่อนเป็นไร
ตามเราให้ทันดิ ตามเราให้ทันดิ
กูล่าเอ่อเอ่อใครไม่รู้อะใครรู้ว่าแอดมินกวางอะน่าใช่มั้ง
อยู่ไหนเออ อยู่นั่นบน <laughs> ใช่แล้ว ใช่แล้ว
วิ่งเร็วชิบหายเลยสัตว์
เดี๋ยวกดเคคุยกับเขาหน่อย เฮ้ย ตามไม่ทันดิอุ้ยอุ้ยเอาแล้ว
ก็ปีนั่นไง
เอาแล้ว <laughs> แข่งวิ่งเวลาอุ้ย
แอดมินกวาง
เอาจนได้เว้ย <laughs> โห ไม่น่าประมาทเลยอะ วิ่งวิ่งตลอดทางครับ
อันนี้ต้องใช้โปร ไอ้หน้าบ้าไอ้บ้ากูรู้เว้ย
คิว ไม่ถึง
แต่ ไอ้เหี้ยเนี่ยอยู่ไหนวะ
วิ่งขึ้นบนหอแป๊บเดียวนะครับไม่ต้องห่วงใครเป็นฟาโรห์เอ่ย อุ้ยเจอแล้วผมเจอฟาโรห์แล้วไปละไปละถอยดิเฮ้ย
กูไม่ให้ขึ้นเลย
เขาไม่ขึ้นด้วยโหร้ายว่ะ
เออขึ้นไม่ได้กูไม่ให้ขึ้นเลย หรือก็เติมเอาหน้าไม้ดีกว่าว่ะ
เฮ้ยเติมเติมคนสุดท้ายดินาย
จะเติมเอาหน้าไม้ด้วย
กู ไอ้กูอ้าว
เฮ้ย
กูก็มีนะแต่กูไม่อยากใช้อ่ะเพื่อน
เล่นกับกูหน่อยเล่นกับกูหน่อย
เนี่ยก็เอาไป
<laughs> มามาลงมาวิ่งเล่นด้วยกัน
เอามีดไปดิ มีดกูน่ะ
เล่นคนเดียวมันเหงารู้เปล่า
ยังไม่ได้เติมเลยเนี่ย
วิ่งเล่นกับเราหน่อย เอ้ยวิ่งเล่นกับเราหน่อยดิหนีเราทำไมอ่ะ เฮ้ยมัมมี่เยอะแล้วมัมมี่ <laughs> แม่งไม่เล่นเป็นเพื่อนเลยอ่ะ โธ่หนีเฉยเลย ไปไหนละไปไหนละ เอาเอาเอา วิ่งวิ่งวิ่ง ปล่อยแม่งเล่นหลายคนดีกว่า ไล่ยิงคนเดียวมันไม่หนุกโอ้ยโอ้ยเพียบเลย ยิงจุบโอ้ยไม่โดนยิงจุบยิงจุบยิงจุบ <laughs> โดดฮึบ เอ้ยมันยังอยู่ <laughs> ล่วงล่วง <laughs> เฮ้ยเห็นไหมเห็นไหม เห็นกันไหม มาเซเข้ามาเซ ปาระเบิดใส่เราเหรอ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนขึ้นมาเร็ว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 ขึ้นมาขึ้นมา เฮ้ยขึ้นมาแล้วเว้ย มีเพื่อนแล้ว เพื่อนเพื่อนยิงมัน <laughs> เอาพกยิงให้ตกครับ เฮ้ย แน่แน่
ฮะฮะฮะ
ด้านล่างเพียบเลยเล่นอะไรกันเนี่ยขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ ขึ้นมานี่ อะไรจะโดดมาเหรอไม่ให้โดดหรอก
เออเขียนอย่างนี้บอกว่า
เอ้ยลูกหมดไอชิบหาย เดี๋ยวหากล่องสีเขียวกัน
เขียนนี้บอกว่าเออ
กล่องสีเขียวด้านล่างครับ ลงไปเอาลงไปเอา เอ้ยล่วงไอชิบหาย <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โห ล่วงซะงั้นมีคนตามไหมโอ้ยมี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 ก็วิ่งดิ <laughs> มีดักหน้าไหมไม่มีมีเงินหอแล้วกูโอ้ย เฮ้ยอ้าว <laughs> เฮ้ยเฮ้ยติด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  ไปวิ่งต่อวิ่งต่อยาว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 
สามวันเองนะ
<laughs> อุ้ยดักบนอีก ไปแล้วไปแล้วโอ้โหดักตรงนี้อีก แม่งเอ้ยเป็นสิบเป็นร้อยโอ้โหย โอ้โหยโอ้โหย
กูไม่เอาเลย
แม่งเอ้ย
กูวิ่งไม่เร็วกู
วิ่งต่อวิ่งต่อ
รอบที่แล้วหน้าไม้รอบเดียวไม่
วิ่ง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 
โอ้เนี่ยนะเนี่ยทำไมกูวิ่งเร็วเนี่ย
ใครใครโปวะไหนวะ
กูนี่แหละโปโปวิ่ง
นี่หนึ่งนี่หนึ่งนี่หนึ่ง
เหี้ย
ครับ
จริงๆไม่ใช่โปรมันเป็นคุณสมบัติของปืนมันไงมันวิ่งเร็วได้
แน่แน่มีคนอธิบายนะครับ
เออใช่ปืนของดาน
สงสัยรู้
ไอ้แค่อะฮะ
เกมมันเอามา
เอ้ยเอ้ย
ขอไอ้ปืนหน้า
ติดปืน
เอ้ย
ไม้อะ
เอ้ยเอ้ย
อืมมันมีคุณสมบัติวิ่งเร็วได้
เกมมันเอามาติดปืน
เอ้ยเอ้ย คุณสมบัติวิ่งเร็วได้
มันบั๊กไม่ใช่เหรอ
ผมไม่ได้หนักเนี่ยความ
แล้วยิงกูทำไมเนี่ย
ไม่
ความอะไรนะความ
กูไม่ใช่
ไอ้
วิธี
มัมมี่
นี่มันเป็นไอ้นี่เป็น
อะไรจัด
โอ้ยติดติด วิ่งแล้วกูวิ่งแล้วโอ้ย
แม่มิกแม่งฆ่าได้ตัวหนึ่งแล้วว่ะ
โอ้ยเพียบเลยไอ้สัตว์วิ่ง
ความวิธีจากแต่มันบักมาจากจากความ
ตามทันไหม ทันเว้ยทันเว้ย โอ้มันดักหน้านะครับเราไม่ไปหรอก โดนกูหลอกแล้วมึงอะ <laughs> ไหนไหนมันวะ
ตัดวันนี้กูมา stealth โดยเฉพาะนะมึง
เอามันไปไหนวะ เอาเอาเอา
วันนี้กูมา stealth โดยเฉพาะนะมึงไอ้สัตว์
เฮ้ยเดี๋ยวกูช่วยมึงเอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไปเอาไว้
เดี๋ยวกูช่วยมึงเอง
ไปช่วยกันยิงช่วยกันยิง
อ่าฮะ ไอ้ช่วยกูหน่อยดิมิกไอ้ยอยู่ไหน
เฮ้ยเอาเอาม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 า
เอ้ย โอ้ย
เยี่ยมเลยพี่
เอาเอามึงไม่เห็นกูเหรอ
ต้องจับ
เดี๋ยวเราช่วยนายเองมามา มาเดี๋ยวช่วยนายเอง โอ้ยโอ้ยสอง สองสองเลยเหรอ วิ่งนะครับวิ่งนะครับ นิ่งทำไมล่ะนิ่งทำไมล่ะนิ่งทำไมล่ะ
เข้ามา
โอ้ยโอ้โหแม่งวิ่งโคตรไวเลยอย่าอย่า
ไปแล้ว
โอ้ยโอ้ย โหวิ่งโคตรไวอ่ะโอ้ยแม่งโอ้ยแม่งเพียบเลย <laughs> ไปแล้วไปแล้ว โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยแม่งตามมาอีกโอ้ย มันวิ่งไวจังวะโปรมาเนี่ย
เอาเด็กมาตายไว้
แม่งโปรแล้วกูว่ากูว่าโปรแล้วแหละแม่งวิ่งทันกู
ทำอะไรวะทำไมทำไมวะ
เข้ามาตัดเข้ามา โอ้โหแม่งไวจริงเว้ย
เออทำไมทำไม
แม่งไวจริงเว้ย
นี่ไม่กระบวนจังเลย
เอาไงเอาไงจะวนอยู่อย่างนี้ก็ได้นะจะวนอยู่อย่างนี้ก็ได้นะ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเว้ยพวก อ้าว โอ้ยมันวิ่งไวจริงเว้ยแม่งโปร ขนาดโปรตามไม่ทันโปรกากเนี่ยสู้เราไม่ได้โอ้ยแม่งตามทันไม่น่าไปท้ามันเลย ไม่น่าไปท้ามันเลยลูกหมดเลยชิบหายแม่งเอ้ย เดี๋ยวขอลูกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวขอลูกก่อน โอเคได้ลูกแล้ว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 
เฮ้ยใจเย็นดิ
<laughs> วิ่งต่อโอ้ยดักด้านบนอีกโอ้ย
เฮ้ยไอ้ที่โปรลอยแล้วขึ้นเลย
ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยเร็วไอ้สัตว์
กลัวแล้วกลัวแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันไปนู่นไอ้บ้าบัก
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
จากไอ้สัตว์จะ
แม่งเอ้ย
โอ้ คนอื่นมีตั้งเยอะแยะ
สัตว์มันวิ่งไปจังวะ
คนอื่นมีตั้งเยอะแยะอย่ามาเจาะจงถึงคนเดียวทีแรก
จะแข่งโปกูเหรอ แม่งสามสี่ตัว
เดี๋ยว
โอ้ยดักทางนี้โอ้ย จะเยอะขนาดนี้นะ
ขนาดปล่อยไม่ได้
โอ้ย เหนื่อยแล้วเว้ย เหนื่อยแล้วเว้ย
โอ้ ไอ้เหี้ยโปนี่
โอ้ยติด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 
ไม่พอแล้วจบละ กูบักแล้วบักแล้ว
สัตว์ กรีดกรีดลั่นบ้านเลยครับจังหวะนี้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงบักอยู่ตรงไหนไหนมึง
รู้สึกว่าจะมีโปรอยู่หนึ่งคนนะครับโอ้โหเมื่อกี้
ไม่มี
วิ่งโคตรเหนื่อยอะ ขนาดโปรวิ่งนะเนี่ยไม่ได้โปรวิ่งดิปืนบั๊กปืนบั๊กวิ่งไวอะ
เฮ้ยขอยืมนั่งมันหน่อยดิ
แม่งยังวิ่งตามทันอะสุดยอด
ไปไหนไหนไป คนคนที่ชื่อท่องไก่อ่ะ
มัมมี่อยู่ไหนมัมมี่อยู่ไหน มัมมี่อยู่ไหน มัมมี่บนหอไม่มีนะ
วิ่งไอ้เหี้ยวิ่งวิ่ง
ไปล่าดีว่า ไปล่าเห็นกูไหมเนี่ย
จะบ่นทำไมวะ
เล่นคนเดียวมันเหงาแล้วเว้ย
วิ่งเยอะวิ่งไอ้สัส
เล่นกูเป็นเพื่อนหน่อย ไม่เห็นเลยไม่เห็นกูในสายตาเลยใช่ไหมนะพวกมึง
กูไม่มีปืนไอ้เหี้ยวิ่งโอ้โหดักดักหน้าดักหลัง
โอ้โหมึงรอดได้ยังไงเนี่ยสองสามตัวกูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้ว
ไอ้ซอมบี้ดิ
กูวิ่งแล้วโอ้ยโอ้ย ลงมาลงมา
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่ทำเป็นคนสวย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรลงมาลงมาเข้ามาเรียงตัวเลยมา ผมว่าต้องมีตัวดักหลังแน่เลยไปด้านหน้าดีกว่า มาแล้วเพียบเลย กล่องศูนย์แฟบวิ่งต่อครับวิ่งไปจุดเอครับกว้างนี้วิ่งมันอุ้ย
กูไม่เอาด้วยคนอ่ะอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดดอ่าอ๋อแม่งไม่ถึง
นี่ครับอย่างนี้ดัก
วิ่งต่อวิ่งต่อ วิ่งวนอยู่แถวเนี้ยไม่วนไปไหนไกลหรอก เห็นไหมเห็นไหม <laughs> มีคนตามไหมไม่มี โอ้ชิวๆอ่ะ มัมมี่อ่อนน่ะ ไปล่าบนหอดีว่า
กิ้วกิ้ว
หายละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนกูช่วยมึงเอง เฮ้ยหลังว่าแล้วติดอะไรมีไหม
หนีซอมบี้มามึง
ผมว่าน่าจะมี
อ๋ออ่ะอ่ะอ่ะเรียกกูเป็นไก่กูยิงเอาไอ้เหี้ยตามสบาย
ว่าแล้วสองตัวเลย ยิงยิงยิงมันยิงมัน
กูจะตายหาแล้วไอ้ลูกยิงกู
<laughs> ยิงแม่งให้ตาย ให้แม่งตายเอาให้แม่งตาย
โอ้ยขึ้น
เฮ้ย
มิกรัก
ไปที่ลูกก็
เอ้ย
มึง
ไม่มี
<laughs>
ไม่ต้องมารักกู
เอาให้มันตายเอาให้มัน
ตาย
เพื่อน
ตาย
ตาย
มาดูกันรอบนี้ผมจะรอดหรือเปล่า ชิบหาย เป็นมัมมี่กันจะหมดแล้วอะ
ไปไกล
ยิงยิง ไม่โดนเลย
ตัวใครตัวมันนะ
ไม่ไม่โดนโดนแล้วโดนแล้ว
ตัวใครตัวมันแล้วนะ
ไปแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง <laughs> กลับมากลับมาวิ่งขึ้นบนหอเลยว่ะ
โอ้ปืนบัก
ไอวิ่งวิ่ง รู้สึกว่าบนหอมีมัมมี่เปล่าวะ รู้สึกหรือคิดไปเอง เช็คก่อนเช็คก่อน โอ้มีคนนะครับเนียนอยู่ ไอ้ล็อกซ่า เอ้ยมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว รอดักยิงเลยเอ้ยเครื่องระเบิดทำไมเครื่องทำไมอ่ะเครื่อง
นายนายหลบตรงเพชร รู้ตัวละ
เฮ้ยอย่ายิง
ไม่โดน อ้าวเต้นเต้นไม่ให้เต้นหรอก เต้นเต้นเต้นเข้าไปเต้นเข้าไปเต้นเข้าไปลูกหมดว่ะ แหมหมีอ่ะ
ไอ้เหี้ยเมียกูนะอย่ายุ่งไอ้สัส
เฮ้ยเอ้ย <laughs> แม่งลงไปแล้วอะ เอาลูกกระสุนกัน
เข้าไปดิ
ไม่ปลอดภัยว่ะ แม่งมัมมี่เยอะแล้วเนี่ย แม่งขึ้นมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะวิ่งตรงไปเลยโอ้ยไม่ได้อ่ะ เฮ้ยกระสุนอยู่ใกล้กระสุนอยู่ใกล้ เอ้าไอ้เหี้ยเฮ้ย มึงมึง <laughs> ยิงแล้ว
อุ้ยไอ้นี่
เฮ้ยแม่งตามมา
ยิงก็ไม่ถูก
กระสุนก็จะหมดเนี่ย บายวิ่งต่อไม่เป็นไร
ใครบ่นไหม
ด้านบนเพียบเลยแม่งเล่นอะไรกันเนี่ย ยิงทักทายมันหน่อยให้มันอุ้ย
เฮ้ยใครยิงวะ
ไอ้ที่ตายแล้ว
<laughs> กะยิงทักทายมันมาวิ่งตามโธ่
นี่ไอ้เหี้ย
เอ้า
ไปไปล่ามัมมี่
ไม่ต้องไม่ต้องมาโยกเลย
ไปละเอ้ย
ไอ้เหี้ยกูโดนกูโดนหลอยว่ะไอ้สัตว์
ฟรีเหรอ เฮ้ยเฮ้ย ยิงตัวฟรีกัน
เฮ้ยมึงฆ่าเพื่อนชีวิตมึงจบแล้วไอ้สัตว์
ทักทายมันหนึ่งนัด ทักทายมันหนึ่งทักทายมันสองนัดเฮ้ยมันเดินได้แล้วมันเดินได้แล้ว มันเดินได้แล้ว
ไอ้เหี้ย
ทักทายทักทายทักทายสองสามเม็ด
ไอ้สัตว์ไอ้ไม่ทันกูอีกมึงนึกอันหัว
ไปวิ่งวิ่งต่อ ตรงนู้นก็มี
ไอ้วิ่งไอ้เหี้ยมาแล้วไอ้สัตว์วิ่ง
อืม เยอะเยอะมันมีเยอะ
ไอ้เหี้ยคนอื่นก็มีมึงตามกูมาทำไม
เอาล่วงล่วง กระสุนกัน
เออทำมาทำไม เฮ้ยอย่ามาบอกอะไร
เอาไอ้เหี้ยไม่ไม่เดินมาฆ่ากูไม่ฟันกูด้วย
อุ้ย
คนอื่นก็มีไม่
จ้าเอ๋กับแม่งเลย
ทำไมวะไอ้พอพี่ใจแล้วมันก็มาขอลายเซ็นกูเว้ย
เฮ้ยเพื่อนหวัดดี เราเจอมัมมี่ด้านหลังเพียบเลย
ทำไมก็ล่วงลงไปแล้วพี่จะน่าขอกูแล้ว
อ้าว
โอ้
ล่ะ ผมว่าเปล่านะ
โหวิ่งทางไหนจะรอดเนี่ย
ปากแล้ว
ไอ้เอ้ยปืนปืนปืนกระสุนหมดว่ะปืนกระสุนหมดว่ะชิบหาย
เฮ้ย
ไอ้เติม
หาหาทางบักให้รอดก่อน
ไม่งั้นกูโดดก็ได้
โอเคยิงทักทายหนึ่งนัด
อุ้ยอุ้ยยังอยู่กับกู
เพื่อนเพื่อนเพื่อนนี่โบวิ่งนี่หว่า
เห็นผมไหมเนี่ย จังเลยแต่ระเบิด
ยิงยิง
ไอ้ผมขวดไม่ได้ผมบั๊กจริงๆผมผมขวดไม่ได้
ยิงยิง ยิง ตาย
เออขอบใจที่ทำให้กูไม่บั๊กไอ้สัส
ยิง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 ให้แม่งตาย ตายดิตายดิแม่งพาพวกมาแล้ว
ขอบใจมากที่ทำให้กูไม่บั๊ก เอาจ้าจ้าจ้าไม้อยู่ไหนจ้ามานี่แล้วมานี่แล้วมานี่แล้วไอ้สัตว์ไว้แล้ว
โอ้ยดักหน้าอีกครับ วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
หน้าไม้จ๋าหน้าไม้จ๋า
วิ่งแล้วเว้ยวิ่งแล้วเว้ย
มันเงียบมันควรจะไปดู
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยไอสัตว์
ไปดูหนังเอวี
โอ้หน้าไม้จ๋าโคตรน่ารักเลยเพื่อน
<laughs> ติดอ่ะ โอ้ โอ้โหคนนี้ก็โปรอ่ะ โปรก็จับแบนแม่งเลย
นักฆ่าเปิดเพลงอีกแล้วอ่ะ
ไหนๆก็มาถ่ายคลิปสนุกสนุกนะครับ ดันเจอโปรซะงั้น
เปิดเบากว่านี้ได้ไหม
โอเคนะครับเลข ไอ ดี สองหกเก้าสองสองสี่ศูนย์นะครับ แคนอะไรเนี่ยช็อปเปอร์นะครับ ยศร้อยสองนะครับ
อย่าลืมกดติดตามเพื่อชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ
I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back.